เดี๋ยว69เฉลยข้อสอบจริง TGAT Eng ปีล่าสุดค่ะ น้องคนไหนนะคะตอบโจทย์ข้อนี้ถูกแสดงว่าน้องเนี่ยพอมีพื้นฐานในส่วนของวิชา TGAT Eng ภาษาอังกฤษน้องเนี่ยไม่ใช่เป็นศูนย์อย่างแน่นอนอ่ะทุกคนค่ะโจทย์ข้อนี้ค่ะคำถามเขาบอกว่า Why do you like shopping online? น้องฟังครูพี่วันค่ะ เจอคำถามปุ๊บ ให้น้องเนี่ยวงคำที่อยู่หน้าสุดเลยค่ะคำที่อยู่หน้าสุดคือคำว่า why why แปลว่าทำไมค่ะ เวลาที่เราตอบเราต้องตอบเป็นเหตุผล อ่ะอ่านต่อ ทำไมคุณถึงชอบการช้อปปิ้งออนไลน์ อ่ะ ตอบข้อไหนทุกคน 1. It's hard to decide. มันยากที่จะตัดสินใจ 2. I can wait in long lines. ฉันเนี่ยรอคิวยาวๆได้ หรอช้อปปิ้งออนไลน์ต้องรอคิวด้วยหรอ หรืออันที่ 3 I will get it from the store. ฉันจะซื้อมานะฮะจากร้าน หรือจะเป็นข้อที่ 4 It's convenient. มันสะดวก อ่ะน้องๆตอบข้อไหนคะ ฟังครูพี่วันค่ะ ปกติถ้าเจอคำว่า why why เพราะทำไมเนาะ ปกติคำตอบเนี่ยมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่า because ค่ะ because แปลว่าเพราะใช่ไหมทำไมคุณถึงชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เพราะว่ามันสะดวกเนี่ยฮะ ข้อนี้เราก็เลยตอบข้อที่ 4 นั่นเอง น้องๆเด็ก69ค่ะฟังพี่วันให้ดีนะคำว่า why ออกข้อสอบทุกปี ย้ำว่าออกข้อสอบทุกปี ปี66ออก ปี67ออก ปี68ออก และฟันธงปี69รุ่นน้องออกแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งข้อ ใครไม่อยากพลาดนะแนวข้อสอบที่มันอัปเดตแบบนี้ กดแชร์คลิปนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องครูพี่วันมิสเตอร์บอค่ะดี